โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราจะอ่อยเป็นระยะ สองจุดเจ็ด เนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อตนี้โอ้
โอ้
เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยอุ้ยปล่อยเซตได้ปล่อยเซตได้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยถอนถอนอุ้ยถอนอุ้ยจม
อุ้ยอุ้ยได้แล้วครับ
นั่นไงโอ้โหตอกแหงมาก
ตอกเลยโอเล่โอ้ยเออฮะแน่ตีแล้วรอแน่อุ้ย
นี่ไง ถอน
ซ้ำเนี่ย เนี่ยยังไงก็โดนหนูเนี่ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
สุดยอดครับผม มันผมเริ่ม โอเคครับผม
สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผม และทริปนี้นะผมพาทุกคนนะครับผมมาตกชิงหลิวบนเรือนะสองวันหนึ่งคืนนะทริปนี้นะก็ตอนนี้เราจัดการเรือที่จะตกเรียบร้อยแล้วถ้าจำได้หมายนี้คือผมเคยมานะแล้วก็ตอนนี้น้ำมันท่วมที่จริงตรงนี้เป็นจุดที่เรากางเต็นท์นะทุกคนถ้าใครจำได้นะฮะ อยากตกหลิวบนเรือมานานมากแล้วนะครับผมก็ทริปนี้ก็โอเคก็ยังได้ feel ครึ่งหนึ่งนะก็คือยังตกริมฝั่งอยู่นะและทริปนี้นะครับผมก็มากับพี่กิตเพชรดำนะฮะ
สวัสดีครับฝากช่องเพชรดำฟิชชิ่งด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่อง พี ดี Fishing เอ็กซ์ ทู นะครับผม
ก็จะนั่งท้ายเรือนะผมก็จะนั่งหน้าเรือประมาณนี้นะครับทุกคน
วันนี้จะโดนหลอกมาเชือดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ครับ
ทุกหมายที่นุพาไปนี่โดนเชือดตลอดครับผม
ว่าไป
อ่ะ
นะวันนี้อาหารก็เป็นอาหารพิกิตเพชรดำเหมือนเดิมนะฮะก็ทริปนี้เราก็จะบอมอาหารไปก่อนนะครับผม
ส่งนานๆ
ไปฮะ นี่ฮะบอมอาหารไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
สัตว์
เพราะว่าหมายเนี่ยเราไม่ไม่ไม่เคยมานั่งเลยไม่เคยมาเลยก็อันดับแรกเราจะบอมก่อนแล้วก็หวังผลคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะฮะโอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราจะอ่อยเป็นระยะ สองจุดเจ็ด เนาะพิกิตช่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมผ่านเนาะลึกประมาณสองเมตรกว่านะพี่เนาะ
ครับผม
โอเคไปเดี๋ยวอ่อยไปเลยนะครับก็ เอาเอามันหมาดเนาะ เอามันหมาดพอ ประมาณนี้ทุกคน นี่ประมาณนี้นะฮะโอเคเนาะ อ่า อ่อยตรง
นั่นแหละ ให้ให้พี่หน่อยพี่หน่อยเอาเอากะ
พี่พี่มาเอาอย่า ก็ได้พี่มาเอา
เอาให้หน่อย
อ่าโอเคเดี๋ยวอ่อยให้พี่กิตสักหน่อยนะฮะ
โอ้ ต้องอ่อยสิ สวย
แล้วก็ที่เหลือ เราจะสาดเป็นน้ำไปเพื่อให้กลิ่นของอาหารมันฟุ้งนะครับ นี่แบบนี้
แล้วปลากระจกก็เข้าเต็มเลย
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ใช่โอเคก็เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์กันไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวอาจจะสักพักก็ค่อยตกเนาะเพราะเดี๋ยวรออาหารมันแตกตัวสักหน่อยนะฮะ โอเคทุกคนก็ผมจะตกเป็นระยะ สองจุดเจ็ด นะครับแล้วก็เป็นตกเป็นแบบไม้ตายสองตะขอนะวันนี้ก็ตะขอผมจะใช้เป็นเบอร์ห้าจินดามณีนะครับผมเบากว่าผิวกว่าปลากินดีกว่านะครับผมเรื่องความเบานี่ต้องยกให้เขาเลยสุดยอดจริงๆนะฮะเมนสายเมนวันนี้ผมใช้เป็นสิบสองปอนด์ของจินดามณีเหมือนกันนะแล้วก็ชิ่งหน้าผมจะใช้เป็นแปดปอนด์นะครับ โอเคก็ทุกคนเดี๋ยวไปลุ้นกันว่า อ่างเนี้ยจะเป็นยังไงจะมีปลาอะไรบ้างแต่หลักๆมีปลานิลแน่นอนนะครับผมปลานิลปลาแก้มช้ำมีแล้วก็สิ่งที่น่าค้นหาที่สุดก็คือปลาในสำหรับอ่างนี้นะครับไซส์ใหญ่มากก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับโหทุกคนสิ่งที่พวกเราไม่อยากเจอมันมานู่นแล้วครับผมดำมาเลย โอ้ my god มาแล้วเป็นไปตามที่คาดไว้
สู้ตายค่ะสู้ตายค่ะ
มาแล้วพี่กิตหลังจากฝนซาลงไปนะครับผม
อืม
โอ้แก้มช้ำ
ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ใหญ่
สวยสวยสวย โอ้โห ตอนนี้พี่กิตกำลังทำเมนูตีนหมูนึ่งนะครับโอ้โห อร่อยมากนะจากทริปที่แล้วผมก็เลยอยากกินอีกนะฮะทริปนี้ก็เลยขอพี่กิตมาทำให้อีกนะครับทุกคน ได้สบาย
อุ้ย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 ช็อตนี้ โอ้โห ตายไอ้ยา แก้มช้ำอีกแล้ว
ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นปลาแก้มช้ำนะ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ แต่ไซส์ใหญ่ของพี่กิตนะ ใครอยากเห็นก็ไปดูได้ที่ช่องพี่กิตนะฮะ ทุกคนดูนี่นะ เห็น จำจุดที่เราเอาของวางได้ไหมครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมาเยอะขนาดนี้เลยนะ เห็นไหม โห คือน้ำเมื่อเช้าฝนตกนะครับ น้ำมันจะลงตรงนี้แรงมากเลยฟูมุมเลย โอเคฮะ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้พวกเราเนี่ยจะกินข้าวกันก่อนนะ คิดว่าตีนหมูนึ่งน่าจะสุกแล้วนะครับ แล้วก็พวกเราหิวมากกลิ่นของหมูนึ่งเนี่ยมันหอมไปถึงที่เรานั่งที่เรือเลยนะทำให้อดใจไม่ไหวแล้วนะ เอาลุงใส่ไว้ข้างในนั่นแหละครับ โอ
โอ้
้
ได้อยู่เนี่ย
นี่โอ้ปลานิลโอ้โห
ขึ้นมาประหารนี่เนาะ
ไซส์สวยไซส์สวยอันนี้โอ้โหไซส์เกือบโลนะลุงเนาะมาดูไซส์ที่เขาใส่ไว้นะทุกคนรอดูว่าจะได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรารอดูด้วยนะฮะ
พ่อหมดแล้วเนี่ย
ลุงจำไม่ได้ครับว่าใส่ตรงไหน อ๋อลุงเจอแล้วครับ ได้ไหม
โอ้ถ้าเอาไว้กลางคืนน่าจะเข้า
โอเคฮะทุกคนข่าวร้ายนะไฟฉายที่ผมจะตกมิดไนท์คืนนี้ เมื่อกี้คือเราเอากระเป๋าวางไว้ด้านข้างนะท่านผู้ชมแล้วก็คือน้ำมันขึ้นเร็วมากพวกเราตั้งตัวไม่ทันนะฮะแล้วก็รู้ตัวอีกทีคือน้ำเต็มนี่เลยนะทุกคน โอ้โหเปิดไม่ตอนนี้เปิดไม่ติดแล้วนะฮะโอ้แล้วคืนนี้ผมจะตกปลายังไงเนี่ยปลากินกลางคืนด้วย ทริปนี้ลืมเอาสบู่กับแชมพู <laughs> อาบตัวเปล่าแล้วกันนะครับ โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปตก midnight กันนะครับ แต่ว่าไฟฉายผมมันพังเนาะ วันนี้เราเจอฝนกันทั้งวันเลยนะ ทุกคนไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยนะครับ ที่ปลามันไม่ค่อยกินหรือโดนฝนถล่มอะไรนะ แค่เรามาเจอบรรยากาศดีๆแบบนี้นะ ก็สุดยอดแล้วนะครับผม อากาศดีๆ ถูกห้อมล้อมด้วยภูเขามากมาย แล้วก็สายน้ำแล้วก็แสงแดดที่ไม่เห็นเลย <laughs> โอเคฮะ ก็เดี๋ยวเราไปตกปลาด้วยกันเลยนะครับผม เป็น midnight ค่ำคืนนี้หวังว่าจะเป็นค่ำคืนที่ดีของพวกเราทุกคนนะฮะ
อุ้ย
พูดหูถอน
ไม่ตายวะ เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ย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  กดไอ้ยังกดกด
นี่นะครับปลาปก เอ้ยปลาปกอะปลา
แก้มช้ำถูกละ
แก้มช้ำ เฮ้ยลำบากจริงๆทริปนี้ น้าหลินน้าหลิน ตกตกตก โอ้
ไม่แข็งเนาะ
นั่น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 
เนี่ยโอ้ยจุดเลย โอ้โห
บอกปอจังหวะมันน่ะ ตรงนี้มันอยู่ ฮะ โอ้
เดี๋ยวได้ เฮ้ยเห็นนะ ท่มท่ม ท่ม เนี่ยนะก้อนหิน มันคอยมาโค้มเงาว่ะ
โอ้โห ทุกคนตอนนี้แมลงมหาศาลเลยครับแต่ในกล้องไม่อาจจะไม่เห็นนะ เป็นเป็นแสนๆอ่ะผมว่าตอนเนี้ยคนมันตอมไฟที่เราเปิดเพื่อถ่ายทำตอนนี้นะฮะ คือตอนนี้เรา ลุ้นปลานิลใหญ่กันนะทุกคน โอ้ยนุเอ้ย
ข้ามบนครับ
โอ้มหาศาล โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมจะขออนุญาตเก็บกล้องก่อนนะครับเพราะว่ามันตั้งยากมากแล้วก็เราเปิดไฟเนี่ยแมลงเยอะมากเลยนะทุกคนผมพยายามเต็มที่แล้วที่จะถ่ายให้ทุกคนดู midnight ในคืนนี้นะฮะ ก็ขอโทษทุกคนด้วย ตอนนี้เมื่อกี้พี่กิตก็ลงไปทำที่ปักเรือใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าน้ำเนี่ยขึ้นเร็วมาก จริงๆน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยมีผลต่อการกินของปลามากเลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวคืนนี้ถ้ากินยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าจะเป็นปลาอะไรบ้างนะโอเคไปลุ้นกันนะฮะเป็นไงบ้างครับ
ก็หำเปียกไปอีกแล้วครับตอนค่ำซ่อมเรือนะฮะให้มันมั่นคงนะครับ
ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมก็อุปสรรคมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการตกปลาเนาะก็เดี๋ยวไปลุ้นกัน โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็ผมอยู่ในเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับผมก็สำหรับคืนนี้เราก็สู้กันมาเต็มที่มากแล้วนะครับแต่ว่าพวกเราก็ไม่ได้ปลาเลยนะสำหรับคืนนี้นะครับแต่ว่าก็กินอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ตัวเนาะเดี๋ยวลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะครับผมก็หวังว่าพรุ่งนี้เช้าจะเป็นวันที่ดีของพวกเราอ่ะโอเคก็สำหรับคืนนี้ก็ good night นะครับผมเราอย่าไปหวังปลาให้มากนักนะครับจนลืมไปว่าเรามาตกปลาเพื่อความสุขเรามาตกปลาเพื่อการพักผ่อนของเรานะครับผมเจอกันพรุ่งนี้เช้าทุกคนขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้มาถึงตอนนี้นะฮะเจอกันพรุ่งนี้เช้า good night ครับผม บ๊ายบาย Good morning ครับผมทุกคนในเช้าที่มีแต่ฝนโปรยปรายนะครับผม เช้านี้ผมกับพี่กิตก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะครับ
เจียวครับผม
ว้าว
แล้วก็ข้าวต้มต้มหมูนะฮะ
โอ้โหก็ตีนหมูนึ่งเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเช้านี้ก็ไปกินข้าวด้วยกันนะทุกคนเมื่อคืนนอนดีมากนะครับแล้วก็อากาศเนี่ยดีมากแล้วก็เช้านี้เราเช้านี้เราตื่นสายนะเพราะว่าอากาศมันดี <laughs> โอเคครับผมกินข้าวกันตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามหาปลาในวันนี้กันนะครับผมชีวิตเราก็ต้องอยู่ด้วยความมีหวังนะครับเราก็หวังว่าวันนี้เราจะได้ปลามาให้ทุกคนดูนะ <sighs> ไปเดี๋ยวไปตกปลาด้วยกันดีกว่านะครับผมโอ้ทุกคนดูบรรยากาศครับผมโอ้โห
ชีวิตหลิวบนเรือ
ลำบากแท้
เอาไป เอา
โอ้ ไอ้กิด
เนี่ย
วักใส่ป่าว่ะ
ป่าเลย
เต้ก็ดึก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 เลยอะ
เป็นไง แล้วก็บเหลือสักขอละ หิน
เดี๋ยวผมจะลองลอยกุ้งดูนะครับจะลอยขึ้นจากหินคือตอนที่เราตกบนหินนะทุกคนจะลองลอยขึ้นมาจากหินสักสักคืบหนึ่งโอเคเดี๋ยวลองดูว่าลอยเนี่ยจะจะ ได้ผลหรือเปล่าเนาะทุกคน
มีใจเลยเหรอ
โอ้ โอ้ สำเร็จแล้วพี่กิต
ได้แล้วเจ้า มาถึงแล้ว
โอ้โห
ตัวแรกครับของวันนี้
จม
อุ้ย โดนแฮมแล้ว
เอ้ ย เฮ้ยว้ายว้ายว้าวโอ้พี่กิต
ว้าวว้าว
เอ อ
ว้าว ว้าว
ไม่มีครับ โอ้ยสัตว์ก็กิน แม่
โดนอีกแล้วครับ
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหมานจริงๆครับผมสามแล้วสามแล้วโอ้ย
ยะ
ฮะ พี่กิตอย่างนั้นปะเฮ้ยหัวร้อนทุกคนพี่กิตเยอะเอาเยอะเอาผมยังไม่ได้เลยมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเอามากินของแฮเนี่ย
เอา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  รถแรก ฮัลโหลอุ้ยปล่อยเซฟได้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 ดูปล่อยเซฟได้นูฮามาตัวใหญ่
ปล่อยฮะปล่อย
นูปล่อยเซฟได้นูปล่อยเซฟได้นูนูปล่อยเซฟได้นูนูไอ้กดบันทึกเอป่าวะเอ้
จบกลางจบกลางเฮ้ยไอ้เชี่ยกุ้งมีในนี่นี่หว่า
ย คุยใจเลยก็ตักมาถึงกุ้งนั่นแหละโอ้ ไอ้ยา
แตกแล้วครับผมทุกคนผมทำได้ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมมาถึงตอนนี้นะ ขอบคุณเทคนิคดีๆของพี่กิตนะฮะนะทุกคนอ่ะโอ้ยได้เยอะแล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เสียงดังเสียงดัง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
โอ้ยกำสอง
โอ้โห ปลาตูทุกคนปลาตู เฮ้ยเต็มปากทั้งคู่เลยกิตเฮ้ยมันจังเลยอ่ะทำไมเมื่อวานไม่มันอย่างนี้วะ
คลิปผมครบแล้วองค์ประกอบครบแล้วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
นี่ปลานิลน้อย
ตอนนี้ผมตกเป็นแบบลอยนะทุกคน คือตรงที่ผมนั่งอ่ะ <coughs> ด้านล่างมันเป็นโขดหินนะผมตกแบบพิกิตไม่ได้นะฮะเฮ้ยเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับตอนนี้ปลากำลังเข้าฝูงทุกคน
ถูกไปถูก
ฝนก็ตกนะแต่บรรยากาศมันดีมากทุกคนเราไม่อยากจะกลับบ้านเลยนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวป่าแมว
อุ้ยถอนถอนอุ้ยถอนอุ้ยจม
อุ้ยอุ้ยได้แล้วครับเอีย
นั่นไง
มันเฮ้ยตายไหม ไหนอะ เฮ้ยใช่เฮ้ยโอ้ยไอ้นินน่ะ น้ำตะโน
กินกุ้ง
จ้ะ
กุ้งครับหัวสั้น
โอ้
นี่ได้เฉิดด้วยเอาไป โอ้โหเสือกได้ตัวใหญ่แหมอ่าทุกคนเมื่อกี้เออลองกดเปิดกล้องครับโอ้โหสายสวยด้วยแม่งเอ้ยนี่
ไอ้ก็ครับ
<laughs> สายสวยนะทุกคนใช้ได้ ปลานิลที่นี่สมบูรณ์มากนะครับอ้วนปักเลยถอนถอนถอนจมจมจมเม็ดออกตัวถอนถอนถอนจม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 ถอน จมจมจมเฮ้ยจมจมจมแบบแล้ว โอ้โหตอกแห้งมาก
ตอกเลยเอาเลยโอ้ยเออน่ะตีแล้วร้อนน่ะอุ้ย
นี่ไง โอ้โห
อ่านี่น้องป่าป่าขินป่าลืมไปในคอเลยวะ
เฮ้ยมันต้องมีการส่งสายนิดนึงพี่
นุเหยื่อสดครับผมตอนนี้
ย่าโหมันมากครับดีเราไม่ตัดสินใจกลับกันก่อนนะทุกคน
เออไม่ไม่เคย
นี่ฮะ สวยๆฮะทุกคนปลาที่นี่อ้วนมากเลยนะทุกคนดูดิแปลงเรืออีกแล้ว
วันค่ำ
คือน้ำมันยกตัวตลอดนะทุกคน แล้วก็มันขยับตลอดนะเราต้องซ่อมตลอดเลย ดูฮะดูครับเพื่อทีมนะทุกคน ตอนนี้ลักษณะการตกของผมเป็นตกลอยนะทุกคนเพราะว่าผมลงพื้นไม่ได้อย่างที่บอกอะลอยเป็นกุ้งสองตัวเลย จมซี่จมซี่ ถอนอีกแล้วถอน
เอาจมจุ้ยอ่อนจุงเบอร์
ใจฮ้อนไปแหมแล้วอะ
อ่อนจุง
อะไรอะไรอะอะไรทำไมเบี้ยวทางนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เล่นเออเขาเล่นอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
เอาทำไง เอาทำอะไรกันเอา
ถอนแล้วครับถอนแล้วครับ
เอาเอาเอา เอา เอาถอนของผมก็ถอนเอาถอนเอา
เออเออเออ
เอา
เออ
เอาพี่ดำพี่ดำพี่ดำตอกเอาพี่ดำตอกเอาพี่ดำตอกเอาตอกตอกตอกพี่ก็ตอกเอาตอกตอกเอา
เออ เออต่อคู่ต่อคู่
โอ้
ยัง
ยังไม่เอาเถอะโอ้
ยัง ยัง
โห
ยังยังยัง
เอาเอาโอ้
โอ้หลุด
ยหลุด
นำมากขนาดเลยเนี่ย ฮะ โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอ้ย
โอ้
นี่ที่แรกมันมี โอ้โหโอ้ยตอกจะบ้าโอ้โหจะจะบ้าจะบ้า
โอ้โห ไม่กิดอ่ะ ไปอยู่
นี่ไงใส่ป่าทู ถูกจะได้
ตึงคิดมาหมดดอกให้ตึงมาควิดนะตึงมาควิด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 ยัง
กันเดี๋ยวเส้จะกระตุกนะครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเออ
เดี๋ยวเส้จะกระตุก
ถอน จมแล้วอ๋อควิดไม่ได้ไม่จะไม่ควิด
ไม่จม
ทำไมหมดดอก ปัก
เอาเอาลงมาลงมึงจะลงมาลงลงถอนถอนลงกอลงกอเอียงเอียงเอียงตอกลง ไอ้ เนี่ยเนี่ยเต็มปากแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยซ้ำเนี่ย เนี่ยมีอะไรก็โดนหนูเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ย
อาการเหมือนปลานิลน้อยแต่มันน้อยว่ะ
อุ้ยถ่ายไปด้วยอุ้ยถ่ายไปด้วยอุ้ยอุ้ยเจ็บ อีเจ็บ อีเจ็บเหมือนปลานิลน้อยเลยอ่ะอ๋อนี่
นี่ฮะทุกคนไซส์สวยมากเห็นไหม
ลูกเหยื่อสด
ดูตะขอนะฮะ ทะลุปากบนเลยนะครับตะขอจินดามณีนะทุกคน ไซส์สวยโอ้โหทุกคนครับตอนนี้ก็สนุกมากปลากินดีมากคือลงกินลงกินเลยนะทุกคนไม่อยากกลับเลยฮะตอนนี้ก็เวลาสี่โมงแล้วไวมากนะครับนั่งกันแป๊บๆนะสี่โมงเย็นแล้วนะฮะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวขอตกต่ออีกสักหน่อยอ๋อสนุกมาก อุ้ยอยู่ต่อเลยได้ไหม หน้าดำจังเลยอ่ะหน้าดำจังเลยอย่าปล่อยให้ตัวฉันไป ก็ผมขอสัก สองพัน ไลค์นะครับคลิปนี้นะแล้วผมจะมาอยู่ที่นี่สักสองคืนนะทุกคนถ้าทุกคนอยากให้ผมมาก็จัดไปนะเดี๋ยวให้พี่กิตมาด้วยนะครับทุกคน
อันเนี้ยอันเนี้ยอุ้ยอันนี้
โอ้หลุด
เนาะ
โอ้ปุด
เออเรียบร้อย
โอ้โหขาดเลยจ้าโอเคครับผมทุกคนไม่มีงานเลี้ยงไหนที่ไม่มีวันเลิกลานะแล้วผมก็รู้สึกใจหายทุกครั้งที่ต้องกล่าวคำบอกลาทุกคนไปนะครับผมโอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม พีเอดีฟิชชิ่ง นะครับผมเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่นะครับผมก็ใครชอบสไตล์การทำอาหารของพี่กิตเพชรดำนะฮะก็สามารถเข้าไปได้ที่ช่องพี่กิตเพชรดำโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับพี่
อ่ะ เก็บขยะกลับไปทิ้งบ้านให้หมดนะครับผม
นี่สุดยอดก็ฝากถึงน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมขยะเนาะเราเอามาได้เราก็ต้องเอากลับได้นะครับผมพวกเราไม่ทิ้งขยะไว้ที่นี่แม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เอาใจผมไปเลยทุกคน โอเคดูปลารวมของเราในทริปนี้หน่อยนะครับ
ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้
โอ้โห พอได้
แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน